สวัสดีครับผม เราพบพอกับบาวคำเกิงนะครับผม นี่นะครับผมเราอบไก่ไว้แล้วนะครับผม ก็จะมีมะม่วงนะครับผม เราจะก้อยนะครับผม ก้อยไก่ครับผม เราจะใส่ตะไคร้ไปด้วยนะ ใส่ไม่เยอะครับผม ใส่เพื่อความหอมอืม ให้รู้ว่าได้กลิ่นข่านะครับผม ตะไคร้ข่าตะไคร้ ใส่แค่นี้พอครับผม ลงไป นี่นะครับผมเอาลงแล้ว ทีนี้เราก็มาหั่นไก่ครับผม แบบนี้เลย มันไม่เหมือนย่างนะครับผม ชาวบ้านนอกก็จะย่างเนาะ อันนี้เรา ไม่มีเตาย่างครับผม อยู่ในคอนโดเราก็ต้องอบเอา ทำให้สุกแบบนี้นะครับผม หั่นลงแบบนี้เลย หั่นไปเรื่อยๆนะครับผม เราจะทำเป็นก้อยไก่ นี่เลยนะครับผม แต่ถ้าย่างมันจะแบบอร่อยมากนะครับผม ย่าง จะกลิ่นหอม หั่นลงแบบนี้นะครับผม อืม เราทำให้ชิ้นไม่ใหญ่นะครับผมก็เลยหั่นง่ายนะ เราอบแบบชิ้นเล็กๆนะครับผม หั่นแบบนี้เลย ก็มาหั่นเลยครับผม มีหนังด้วยนะครับผมชิ้นหนึ่ง ลง จะหมดแล้วนะครับหั่น หั่นไก่ ครับ หั่นไปเรื่อยๆหมดแล้วเราก็จะใส่ส่วนผสมนะครับผมเครื่องปรุงนะครับ ทีนี้เราก็จะ หั่นมะนาว นะครับผม มะนาวลงเลย เอาเม็ดออกนะครับผม นี่นะครับผมบีบ บีบ มะนาวมันต้องใส่เยอะมากนะครับผมเพราะว่าเรามี มีอะไรอะ มะม่วงอยู่แล้วนะครับผม เราก็จะใส่พริกป่นลงไป ใส่หมดเลย เคาะให้หมดกระปุก ผงนัว ใส่ลายแสบลายครับผม น้ำปลา เอาลงแล้วนะครับผมแล้วก็ข้าวคั่วนะครับผม ข้าวคั่ว แล้วก็มาหั่นนะครับผม นี่เลยนะครับผม ต้นหอม เอาแค่นี้พอครับที่เหลือไว้กิน นี่ เอาลงแล้ว ทีนี้เอาใบมะกรูด ซอยใส่นิดนึง แล้วก็มันก็จะหอมเลยนะครับผม ใส่นิดนึงพอ เราก็หาช้อนนะครับผมคน ไปเลย นี่ เรา ทำไว้แล้วนะนี่ ก้อย ก้อยไก่ กินกับข้าวเหนียวนะ อร่อยครับผม ก้อยไก่ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมพร้อมเสิร์ฟแล้ว ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามครับผม